มีการเผยแพร่ปาฐกถาของนายอุดมมั่งมีดี อดีตผู้พิพากษาหัวหน้าคณะในศาลฎีกา ประธานแผนกคดีทรัพย์สินทางปัญญาและการค้าระหว่างประเทศในศาลฎีกา ในเว็บไซต์ YouTube ซึ่งมีเนื้อหาตั้งคำถามถึงกระบวนการยุติธรรมว่าล่มสลายแล้วหรือไม่ หลังไม่สามารถรักษาความยุติธรรมให้กับบ้านเมืองได้ ทั้งที่ทำงานในพระปรมาภิไธย แต่กลับทำให้เสื่อมเสีย จนอาจต้องปฏิรูปกันอีกครั้งหนึ่ง ไปฟังเนื้อหาบางช่วงบางตอนกันค่ะ
คืออยากจะมาขอโทษในฐานะที่ว่าผมเป็นผู้พิพากษามาปีนี้เป็นปีสุดท้ายที่ผมจะอยู่ แต่ว่า ผมเชื่อว่า ศาลยุติธรรมนี่ จะต้องถูกปฏิรูปครั้งใหญ่อีกครั้งหนึ่งไม่ปีไหนก็ปีไหน เพราะว่าถูกปฏิรูปมาครั้งหนึ่งแล้วเมื่อตอนหลังวิกฤตตุลาการนั่น เพราะเหตุที่ เราไม่รักษา ความเป็นธรรมในหน้าที่ของศาลไว้ให้กับบ้านเมือง องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านทรงมีรับสั่งตอนที่ มีการนำ ผู้พิพากษาประจำศาลเข้าไปถวายสัตย์ปฏิญาณ ว่า อย่าทำอะไรให้เป็นที่สงสัยตัดสินความก็ ให้ดี เพราะถ้าไม่ดีท่านเสียด้วย เพราะว่าศาลอ้างว่าทำงานในพระปรมาภิไธยของพระองค์ท่าน ก็มีแจกอ่านกันอยู่เยอะ แต่ก็ไม่ทราบว่าทำไมศาลเราถึงเปลี่ยนแปลงไปถึงขนาดนี้ ผมไม่ทราบว่า สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วในศาลยุติธรรมและกำลังเกิดอยู่ขณะนี้และที่กำลังจะเกิดต่อไปในรอบ อนาคตใกล้ๆนี้ มันจะเป็นยังไง ผมกำลังติดตามดูครับ ติดตามสังเกตติดตามเห็น ความยุติธรรม ไม่ว่าในศาล หรือในวงการ ชั้นพนักงานสอบสวน หรือในองค์กรอิสระ ขณะนี้มันล่มสลาย ประชาชนขาดความเชื่อถือ ถ้าใครจะยังไม่ยอมรับความจริงของความรู้สึกของประชาชนในส่วนนี้ ก็คงจะต้องเสียใจและเป็นพวกที่ดันทุลังไม่รับรู้ความเป็นจริงที่เป็นขึ้นที่มีอยู่ที่ปรากฏอยู่ในบ้านเมือง ถ้ารู้แล้วไม่แก้ไขปรับปรุงยังแข่งขันยังแย่งชิงกันอยู่ ก็ คงจะไปสู่ความรู้สึกของผมที่เคยพูดเคยคิดมาสมัยผมยังเรียนมัธยมอยู่ว่า ประเทศไทยนี้มันเจริญยาก